สวัสดีครับผม XobazJr นะครับเป็นครั้งแรกที่เปิดกล้องนะปกติผมจะไม่ค่อยเปิดกล้องแต่ว่าอยากลองสักหน่อยนะครับวันนี้ใช้กล้อง MacBook Pro นะแต่ปกติเนี่ยอาจจะใช้กล้องตัว iPhone น่าจะชัดกว่าแต่ว่าผมขี้เกียจหยิบมานะครับแต่วันนี้นะจะมาสอนวิธีการหาเงินในเกมนี้นะครับมีคนถามมาเยอะมากนะแล้วก็อยากให้ผมทำคลิปมากกว่าอธิบายในช่องแชทนะครับก็คือเรื่องการหาเงินในเกมนะคือหลายคนเห็นเงินผมเนี่ยเป็น4ล้านนะคือจริงๆแล้วผมเนี่ยไม่ได้มีเทคนิคอะไรเลยไอ้4ล้านที่ผมมีเนี่ยคือผมเกลือไงผมเกลือจากอีเวนต์เก่าๆเนี่ยผมไม่ได้ใช้เลยนะครับคุณดูนะตัวละคร rank S ผมเนี่ยมีอยู่แค่เนี้ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูrank S นะครับผมมี S บวกตัวหนึ่งมี S บวก2ตัวนะครับแล้วไอ้พวกเนี้ยผมอัพ max หมดแล้วนะพวก rank S ที่ผมมีเนี่ย max หมดแล้ว S ลบเนี่ยก็ max หมดแล้วแต่โจมินนี่ยังไม่ได้ปั้นเลยอันนี้ถ้าปั้นได้เท่าไหร่เนี่ยผมก็ปั้นได้เลยเนี่ยความเร็วเนี่ยปั้นโชว์เลยคือใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายโชว์เลยเนี่ยปั้นเอาสุดได้แค่นี้วะกระโดดวิ่ง max ได้โอเคเนี่ยผมใช้โชว์เลยคือชิวๆอ่ะมีเยอะมากเงินแบบใช้ได้เยอะมากเพราะตัวละครผมไม่มีอ่ะประมาณเนี้ยเนี่ยไปดู middle blocker กันนะครับเอทิสผมก็อัพ max แล้วนะครับเอาจริงเนี่ย max หมดแล้ว rank S max หมดแล้ว setter เหมือนกันเลยนะครับโอ้โหแต่วิโอลาโคตรเยอะเมื่อก่อนเกลือมากนะครับในวิโอลานี่ก็ปั้น max แล้วถามว่าเปิดให้ดูทำไมนะครับก็แค่อยากให้ดูเฉยๆว่าเฮ้ยเอาจริงผมก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรหรอกก็แค่เกลือนะครับแล้วเงินมันก็ไม่ได้ใช้แต่ว่านะถ้าคนสงสัยผมก็ต้องมาทำคลิปบอกอยู่ดีนะครับงั้นเดี๋ยวไปเริ่มกันที่จุดแรกที่ผมจะแนะนำนะอย่างแรกเลยคือเนื้อเรื่องครับมันก็เป็นเรื่องพื้นฐานอยู่แล้วนะครับไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะคือ V point เนี่ยหรือว่าลูกบอลในเกมเนี่ยก็ฟาร์มจากตรงนี้ด้วยแต่ว่ามันทำได้แค่ครั้งเดียวไงนะครับมันทำได้แค่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าจะฟาร์มเงินจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยไม่ได้เหมาะเท่าไหร่แต่ว่าทุกคนก็ควรจะเล่นตรงนี้ก่อนนะครับควรจะเก็บคอนเทนต์ตรงนี้ก่อนนะซึ่งผมก็แนะนำว่าให้เก็บ3ดาวเลยนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ย chapter 6เป็นต้นไปเนี่ยจะเริ่มยากแล้วอย่างผมเนี่ย chapter 7เนี่ยผมเก็บคอนเทนต์เนี่ยด่าน5เนี่ยเพิ่งได้ <laughs> เมื่อวานนี้นะครับและด่าน6เนี่ยไม่ใช่ผมเล่นไม่ผ่านนะแต่ว่าคือผมจะเก็บ3ดาวเนี่ยผมเจอ hanra กับ ryuhyeon มัน combo กันแล้วแบบผมต้องนิดนึงนะมันไม่ไหวนะครับก็เลยพักไว้ก่อนนะครับก็เลยไม่ได้เล่นต่อซึ่งมันก็ไม่ใช่จุดหลักที่ผมใช้ฟาร์มเงินหรอกตรงเนี้ยอีกจุดหนึ่งนะครับก็น่าจะเป็น colosseum ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้แนะนำเท่าไหร่นะเดี๋ยวผม ลองเล่นดูสักตาหนึ่งไหมผมก็จำไม่ได้ว่ามันได้เงินไหมนะครับโอ้ยวันนี้วันเสาร์ด้วยนะครับเสาร์อาทิตย์นะแม่งให้เล่น3ตัวเลยเจอใครดีอะ isable ละกันเดี๋ยวพามาชมนะครับพามาโชว์ ปึ๊บ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันก็อุ้ยมีเสียงเกมปิดก่อนไม่รู้เสียงเข้าไมค์หรือเปล่าขออภัยนะครับ คือต้องขออภัยนะถ้าไม่ได้ยินเสียงเกมเลยนะครับจะพยายามหาเพลงประกอบมาใส่ให้เพราะว่า ผม ยังเขาเรียกอะไรนะ คือผมก็ทำได้แหละแต่ผมไม่มีหูฟังนะตอนนี้ผมชาร์จอยู่ โอเค เดี๋ยวจะลองเล่นดูผมก็จำไม่ได้นะว่ามันได้เงินไหมนะ ต่อแมตช์หนึ่งเนี่ย เหมือนจะไม่ได้นะครับคืออันนี้มันเอาไว้ฟาร์มลูกบอลอะเอ้ยลูกไฟสิไว้ฟาร์มลูกไฟมากกว่า แล้วก็ไว้สุ่มหาตัวใน colosseum นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย isable เนี่ยมันหาได้จากอีเวนต์ล่าสุดใช่ไหม ก็อาจจะยังไม่ได้มีใครเล่น colosseum เท่าไหร่นะครับมันเล่นยากไงมันนาน เนี่ยแต่อย่างผมนี่โชคดีเจอของดี นี่ อันนี้ถือว่าเล่นไวนะปกติผมเล่นโคตรนานเลยถ้าผมกด hard นะมัน hard แบบ โหกว่าผมจะตบได้ดูดิแม่งถึกจัดเลย นะครับ คือ nishikawa โหดมากนะเล่นกับ sanghyeon นี่คือแบบเสิร์ฟเอส รัวเลยอะนะครับ เรียบร้อย โอเคครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวลองดูซิได้เงินไหม ไม่ได้นะ <laughs> ได้แต้มมาแทนนะครับไม่เป็นไรนะ เพราะงั้นจุด colosseum เนี่ยผมจะไม่แนะนำแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ที่ฟาร์มเงินอ่ะก็คือถึงแม้ว่าจะเล่นเราได้เงินนะแต่ว่ามันดูจะเหนื่อยไปหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ข้ามไปก่อนแล้วกันส่วนอีเวนต์เนี่ยผมขอข้ามไปนะเอาจริงๆก็ควรจะเล่นถูกไหม ควรจะเล่นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยที่มันไม่ได้มีอีเวนต์เนี่ยไอ้ตรงนี้มันไม่มีไงผมก็เลยจะไม่พูดถึงตรงนี้เลยนะครับอันนั้นข้ามไปนะไออีเวนต์ Red Eye นะไปดูทัวร์นาเมนต์ครับนี่แหละครับจุดหลัก ซึ่งตรงเนี้ยคือจุดที่ผม ใช้ฟาร์มเงินเป็นหลักอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันเป็นคอนเทนต์เดียวตอนนี้ที่เอาไว้ฟาร์มทั้งลูกบอลแล้วก็ตัวเงินนะครับตัวเขาเรียกว่าเครดิตนะมันเขียนไว้เอาตัวเครดิตแล้วกันนะครับงั้นเดี๋ยวผมลองพามา ดูแล้วกันว่าค่าเฉลี่ยนะครับต่อการเล่น3ครั้งนะครับทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันได้เท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามจดเอาไว้แล้วกัน เนาะเริ่มมาที่ทีมแรกนะครับผมเจอใครวะ โบยบินไดมอนด์ได้อยู่นะครับทีมนี้ชิวๆ เอ้ย รับลูกนี้รับได้ด้วยนะครับไม่น่าชิวละ <laughs> นะปกติเซิร์ฟเอสผมเซิร์ฟได้ตลอดนะครับ แม่งสไลด์รับได้ด้วยนะ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ โอ้ เวน โอ้ยเกือบออก เกือบออก โอ้โห เนี่ยว่าเซิร์ฟเอส nishikawa คือแบบยังโหดอ่ะ โอ้โหโอ้โหอ้าวเวน คือลูกตบ4เมตรเนี่ยอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคลิปนี้แล้วนะแต่แค่ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ลูกตบ4เมตรของ nishikawa เนี่ย ผมลองเล่นแล้วทดสอบมาแล้วนะคือ แม้กระทั่งตัวละครที่มี skill block เนี่ย มันก็ยังรับไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ อะไรนะทีมอะไรนะที่มันมี skill block อะ คือถ้ามันเลย4เมตรไปอะเอ้ยถ้ามันเลย3เมตรไปแล้วอะ คือสามารถตบผ่านได้เลยแล้วก็บูเลนเซียนะครับทีมที่มันเป็นกำแพงเหล็กอะ ก็สามารถตบทะลุไปได้นะแต่ว่ามันจะมีอยู่ทีมหนึ่งที่ผมแบบลองแล้ว มันตบไปไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่คือทีมซอนลิมครับก็คือ hanra นั่นแหละ hanra กับตัว ryuhyeon เนี่ย นะผมรู้สึกว่าติดนะครับ คือมันติดบ่อยกว่า nishikawa อีกคือทีมวาเลนเทียเนี่ย ที่มี nishikawa เนี่ยคือมันก็บล็อกได้นะบล็อกลูกตบ4เมตรผมได้ ในบางโอกาสนะครับแต่ว่าซอนลิมเนี่ย ผมเจอแล้วแบบอู้หัวร้อนมากนะคือมันบล็อกโหดมากนะครับ ทั้งตัว hanra กับตัว ryuhyeon เลย อุ้ย ได้ยินเสียงข้างนอกไหมขออภัยนะครับบีบแต่เสียงดังมาก อ๋อเนี่ยโหเสิร์ฟ แต่เราลองดูว่าได้เท่าไหร่นะครับ เท่าไหร่เอ่ย 12,000 นะครับ 12,000 นะ โอเคนะครับเอ้ยเปิดมาก็เจอเลยตัวละครที่ผมบอกนะครับที่มี skill block นะชื่อ ฮีซุงนะครับ เอ้ยกดผิด <laughs> ขออภัยครับ เล่นใหม่เล่นใหม่ ช่างมันนะครับผม จะเมื่อกี้ผมนั่งหมุนอยู่นะนั่งหมุนด่านอยู่แต่ ขี้เกียจละ โอเค คือปล่อยให้คนอื่นเซิร์ฟบ้างก็ได้เซิร์ฟเอสอย่างเดียวเดี๋ยวจะไม่เท่ เหมือนปั๊มบอล <laughs> เนี่ยเอ้ยอันนี้อ๋อเมื่อกี้มันยังไม่กระโดดนะครับ ได้ทดสอบพอดีนะเนี่ย skill ตั้งรับสุดชีวิต <coughs> อ้าวตบไม่โดน <laughs> แต่ว่าถ้าไม่กด skill ของโซฮีเนี่ยก็มีโอกาสโดนบล็อกนะ นะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะตบได้แบบตลอดเวลานะครับคือมันต้องมีตัวละครสนับสนุนด้วย เนี่ยว่าคือมันตบทะลุไปเลยนะครับ ถ้าเลย4-3 เมตรไปนะ ตบทะลุไปเลย ชิวๆ อุ้ยเล่นลูกหยอด ไอ้นี่มันเหลี่ยมอะ ปึ๊บ คือตัวฮีซุงเนี่ยมันจะเป็นฝันร้ายของ A บวกมากกว่านะเพราะว่ามันเป็นการบล็อกในระดับที่ A บวกสามารถทำได้ไง โอเค เอ้า <laughs> เมื่อกี้ผมนึกว่ามันจะออกเรียบร้อยเลยโดนหลอกนะครับ โดนหลอกเรียบร้อย ต่อครับ ยังไม่จบครับ ไปกันต่อ นี่น่าจะ 12,000 เหมือนกันหรือเปล่า บ้าตบทะลุไปเลยเนี่ยกูมารีวิว nishikawa รอบ2นะครับใครดูคลิปนี้ก็ ใครไม่มี nishikawa อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ <laughs> นะ คือผมก็ไม่ได้เอาจริงๆนะอีเวนต์ล่าสุดเนี่ย Red Eye เนี่ยผมเกลือมากนะครับคือหลายคนอาจจะคิดว่าผมดวงดีอะไรเงี้ยผมเคยดวงดีมาก่อนใช่แต่ว่าตอนเนี้ย <laughs> ณปัจจุบันเนี่ยคือมัน ไม่ใช่แล้วไง <laughs> เอ้าโอ้โหสากดไฮไลท์ <laughs> ตบไม่โดน นะรีบไปหน่อยนะครับ แหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่รอบนี้โดนว่ะ รอบนี้โดนว่ะมันมีบางโอกาสที่อาจจะโดนบล็อกได้นะครับเมื่อกี้ถือว่าโชคดีนะผมอาจจะอวยไปหน่อยนะ มันก็มีโอกาสโดนบล็อกเหมือนกันนะ เนี่ยแต่ระยะเนี่ย ตบได้นะครับมันถ้าระยะเซตของมันเนี่ยอยู่ใกล้ๆแป้นนะครับ แล้ว nishikawa ตบเลย3 เมตรเนี่ยตบทะลุไปเลย นะ โหยิงอย่างเงี้ยตบทะลุแน่นอนนะไม่ต้องเป็น nishikawa หรอก <laughs> อุ้ยเมื่อกี้มันจะออกปะ ไม่เป็นไรครับโอ้ตบไม่โดน สูงไปหน่อยกระโดดสูงเกินจนตบไม่โดนอ่ะ บอกได้ไป กระโดด ตูมโอ้โหตบเบาอ่ะ ตบอย่างเบาเลย โอ้โหทัชบอลครับแต่มันก็บล็อกมันจะบล็อกไม่ได้อยู่ดีนะคือถึงมันแค่โดนแตะบอลเฉยๆอ่ะ เช็ดแค่ โดนเต็มๆไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้ จะบ้าตายรายวัน ตบได้ชัวร์เรียบร้อย หนึ่งทีมนะครับจะโดนกี่บาท 12,000เหมือนกันนะกรีนเลออนนะครับทีมนี้ไม่รู้ได้ 12,000เหมือนกันไหมนะครับน่าจะไม่นะน่าจะไม่หรือเปล่าหรือก็ 12,000เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองดูก่อน ทีมเลออนนี่ถือเพราะมันเป็นทีมที่ง่ายไงสำหรับผมนะครับมันเป็นทีมแบบไม่ได้เหมือนทีมก่อนหน้านี้ที่เราเจอนะ จะเป็นเหมือนบอสนะ ไอเนี่ยมันไม่ใช่บอสไง ทีมก่อนที่เราเจอเนี่ยเหมือนทีมบอสที่ เข้าใจได้อยู่แล้วว่าต้องได้ 12,000แต่ทีมนี้เนี่ย เดี๋ยวรอดูก่อน ที่ผมบอกมันสู้ง่ายเพราะว่า <laughs> ลูกบล็อกมันอะไรนะสามารถกะระยะบล็อกได้แบบค่อนข้างง่ายนะครับ กรีนเลออนนะ จำได้ว่าอ่านเนื้อเรื่องมาเนี่ยกรีนเลออนนี่ถือเป็นทีมที่ค่อนข้างโอหังมากนะครับ แต่ว่าพอเจอจริงๆแล้วแบบค่อนข้างกากมาก ผมยังไม่ได้รีวิวเลออนเลยนะ จริงๆว่าจะมีโอกาสอยากจะรีวิวให้ดูนะครับ ตกไม่โดน <laughs> ผมนี่รู้สึกฝีมือตกไปเยอะเลยนะหลังจากไม่ได้เล่นทุกวันนะครับ ปกติเราจะเล่นทุกวันอะไรเงี้ย กดไฮไลท์ยังรับได้นะยอดปะ ผมว่าแล้วแหละว่ามันต้องเกิดเหตุการณ์นี้นะ คือผมก็ไม่รู้จะรับมันยังไง อ่ะลูกนี้ รับเอง เปิด skill ฮอน โซฮีตบเรียบร้อย ไปไงต่อ sanghyeon ตบไปลูก สวยงามพระราม8ไม่เกี่ยว เกี่ยวอะไรกับพระราม มาจากไหนวะสวยงามพระราม8ผมอยากรู้มากเลยศัพท์เนี่ยผมก็ติดจากเด็กตอนเด็กๆมานะ สวยงามพระราม8ทำไมต้องพระราม8หรือพระราม8มีอะไรสวย โอเค อ่ะ เวน หยอดไหมเอ้ยกดผิดโอ้ยกดหยอดจะกดหยอดไปกดไฮไลท์ด้วย โว้ สวยครับอันนี้ ถือว่ากดไฮไลท์ก็ดีนะเมื่อกี้ ถ้ามากดไฮไลท์น่าจะไม่ได้แต้ม นี่ ครับ ชิวๆเลย ตึบ เหมือนคลิปนี้จะไม่ได้มารีวิวหาเงิน <laughs> อย่างเดียว มาเล่น โชว์ด้วยนะครับโชว์ step เนี่ยมันบล็อกง่ายดูดิเห็นปะคือมีจังหวะให้บล็อกตั้ง2จังหวะเนี่ย คือเราสามารถกะได้เลยอะ แบบเราก็บล็อกจังหวะเดียวไปก่อน ไอ้จังหวะแรกไปก่อนแล้วก็จังหวะ2ตามสู้ง่ายสุดนะอ่ะเดี๋ยวดูได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ อ้าว เมื่อกี้ผมไม่ได้ดูได้เท่าไหร่ผมว่า 12,000 อ่ะตีไปว่า 12,000 3 รอบแล้วกันนะอาจจะน้อยกว่านี้แต่ว่าหลักๆมันก็จะประมาณ 12,000 ใช่ไหมสรุปก็คืออ่ะ พื้นฐานนะครับถ้าสมมติว่าไม่ได้มี buff อะไรต่างๆนานาแบบเราเล่นฟาร์มเงินแบบทีๆเลยนะซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมพาไปเล่นทัวร์นาเมนต์เนี่ยผมเล่นในส่วนของตัว Daily League ไปแล้วเอ้ย Daily League ก็ปะหรืออะไร Daily Tournament อะผมเล่นอย่างนั้นแล้วกัน Daily Tournament ไปแล้วนะครับที่เป็นทัวร์นาเมนต์รายวันที่มันเล่นได้2ครั้งแล้วมันจะได้แต้มV point เพิ่มขึ้นนะครับส่วนเงินเนี่ยไม่รู้ได้เพิ่มขึ้นไหมน่าจะได้เพิ่มขึ้นด้วยนะซึ่งอันนั้นนะผมตัดออกไปนะครับเพราะมันไม่เกี่ยวกันผมก็เลยมาเล่นใหม่แบบที่แบบไม่มี buff อะไรเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ย based on มันจะสัก 12,000 เครดิตต่อ 1 ทีมเนาะก็จะสัก 36,000 ต่อ 1 ครั้งทัวร์นาเมนต์นะครับอ่ะ 36,000 ก็ถือว่าน้อยนะสำหรับผมนะเพราะกว่าจะได้ล้านหนึ่งเนี่ยคุณก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่า 2 ครั้งมันก็อุ้ยก็เกือบแสนแล้วนะแต่ว่าถ้าจะเอาให้มันหลายล้านเนี่ยนะครับโอ้เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะมันก็ต้องเล่นตัวของทัวร์นาเมนต์ลี daily tournament ด้วยที่เป็นทัวร์นาเมนต์รายวันนะครับมันก็ต้องสะสมตรงนั้นไปด้วยมันก็จะได้เยอะกว่าเดิมหน่อยอย่างผมเนี่ยอาทิตย์หนึ่งผมก็ได้หลายล้านแล้วนะล้านกว่าล้าน2ล้านเนี่ยนะครับก็ถึงได้แต่ว่ามันก็ต้องอดทนหน่อยบางคนมี nishikawa เนี่ยทักมาผมเยอะนะครับผมสุ่มได้ nishikawa แต่ไม่มีเงินอัพผมเข้าใจนะครับมันใช้ตั้งกี่ล้านนะหลายล้านอยู่นะครับซึ่งผมเนี่ยได้ nishikawa มาเนี่ยผม ตอนนั้นก็มีปัญหาเหมือนกันประสบปัญหาเงินไม่พอนะผมก็หาวิธีแหละไม่ว่าจะใช้ V point ในการซื้อเงินนะทำได้เหมือนกันแต่ว่าไม่แนะนำไงอันนี้เราพูดถึงสายฟรีก่อนแต่ว่าถ้าสมมติทุกคนอยากจะแบบเฮ้ยอยากเล่นจริงๆมี V point เหลือเนี่ยเอาจริงคุณไปที่ตัวของเงินตราเนี่ยเข้าไปที่ร้านค้าแล้วกดไปที่เงินตราก็ได้นะครับแล้วก็เลื่อนไปที่เลื่อนตรงนี้ได้เลยปะเลื่อนไม่ได้แนะนำไหมตรงไหนวะหรือว่ารายสัปดาห์รายเดือนผมเอาทั่วไปปะไม่ใช่อีกเอาใช่นะครับทั่วไปกดมาที่ทั่วไปนะครับมันจะมีเนี่ยใช้100ได้150,000เนี่ยอันนี้คือก็อาจจะดูผมว่าไม่ค่อยคุ้มอ่ะ900ได้1,600,000อ่ะคุณว่าคุ้มไหมคุณกว่าจะได้900 V point อ่ะคุณว่าคุณจะเอาเงินมาจ่ายตรงนี้หรอผมเป็นผมผมไม่ทำนะมันแพงมากนะครับถ้าเป็น colosseum ล่ะไม่ได้นะเกี่ยวกันเนาะเนี่ยก็แล้วแต่นะครับคุณจะใช้เงินก็ได้แต่ผมเนี่ยแนะนำในส่วนของสายฟรีดีกว่าเอาแค่ทัวร์นาเมนต์อย่างเดียวนะผมแนะนำเป็นทัวร์นาเมนต์อย่างเดียวแหละไอเนื้อเรื่องหรือตรง colosseum เนี่ยนะครับหรืออีเวนต์ต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องตัดสินใจว่าจะเล่นไหมนะครับแต่ทัวร์นาเมนต์เนี่ยต้องเล่นนะทัวร์นาเมนต์ต้องเล่นนะครับเพราะว่ามันได้เงินด้วยได้ V point ด้วยพร้อมกัน2อันแล้วมันคุ้มกว่าในส่วนของตัวอีเวนต์อื่นๆประมาณนี้ส่วนอีเวนต์ Red Eye เนี่ยก็แน่นอนครับคุณต้องเล่นนะอีเวนต์ใหม่ๆนะครับถ้าใครที่ย้อนกลับมาดูคลิปนี้เนี่ยในอีเวนต์อื่นๆหรือว่าตอนที่ไม่มีอีเวนต์ Red Eye แล้วเนี่ยคือก็เล่นทัวร์นาเมนต์อย่างเดียวแต่ตราบใดที่สมมติว่ามีอีเวนต์มาใหม่เนี่ยคุณก็ต้องเล่นอีเวนต์อย่างสม่ำเสมอเพื่อที่จะได้ของรางวัลด้วยอะไรเงี้ยอย่างผมเนี่ยอ่ะไปดู Red Eye อันนี้อาจจะนอกเรื่องหน่อยเนี่ย Red Eye เนี่ยมันจะได้เงินนะเห็นปะจากแต้ม point นะครับที่เราไปสู้กับบอสวันละ3ครั้งนะครับผมว่าถึงตรงนี้ได้ 30,000 ตรงนี้ได้ 20,000 อะไรประมาณเนี้ยอ่ะแล้วแต่อันเนี้ยมันก็ต้องเล่นอยู่แล้วนะครับประมาณนั้นงั้นวันนี้ลาไปก่อนครับ see you again goodbye ครับ